การอพยพย้ายถิ่นฐานเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเป็นประจำในสมณสมัยของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส แต่ทั้งหมดไม่ใช่เพียงแค่การพูดคุย แต่มีการช่วยเหลือเป็นรูปธรรมถึง 3 ครั้งต่อกลุ่มผู้อพยพ เมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาเสด็จเยือนกรุงเลสบอนในปี 2016 พระองค์ได้เสด็จกลับกรุงโรมพร้อมคน 12 คน โดยส่วนใหญ่เป็นเด็ก เป็นกลุ่มครอบครัวชาวซีเรีย 3 ครอบครัวที่สูญเสียทุกอย่างในสงคราม สำนักวาติกันร่วมกับชุมชนซานเตกิดิโอ ได้จัดเตรียมค่าดูแลรวมถึงที่พักของพวกเขา ในปี 2021 สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จกลับมายังเกาะกรีกแห่งนี้ ซึ่งพระองค์ได้พบกับครอบครัวหนึ่ง พวกเขาอาศัยอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัย หลายวันต่อมาพวกเขาย้ายไปยังกรุงโรม เพื่อที่เด็กน้อยจะได้เข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลแบบิโนเยซู ทั้งนี้สมเด็จพระสันตะปาปาได้ทรงติดตามกรณีนี้อย่างใกล้ชิด ผ่าตัดเมื่อไหร่ วันนี้พวกเรากำลังไปโรงพยาบาลแบบิโนเยซู ณ ตอนนี้เลย และเข้ารับการผ่าตัดเมื่อไหร่ วันที่ 27 พ่อจะภาวนาเพื่อลูก และอีกครั้งหนึ่ง สำนักวาติกันได้จ้างปาโตผู้อพยพจากแคเมรูน เป็นผู้รักษาความปลอดภัยที่พิพิธภัณฑ์ เรื่องราวของเขากำลังเป็นที่พูดถึง ภรรยาและลูกสาววัย 6 ขวบของเขาเสียชีวิตด้วยความกระหายน้ำขณะข้ามทะเลทราย มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถรอดชีวิตมาได้ และต้องขอบคุณองค์กร NGO ที่ทำให้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้แบ่งปันเรื่องราวของปาโต และในปี 2015 สมเด็จพระสันตะปาปาทรงแสดงท่าทีอีกครั้งในระหว่างการสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าว พระองค์ได้ทรงขอร้องพระสงฆ์เจ้าอาวาสประจำวัดต่างๆทั่วโลกดังนี้
Ogni parrocchia, ogni comunità religiosa,
ขอให้ทุกวัด ทุกศูนย์พันธกิจ
ogni monastero,
ทุกอาราม
ogni santuario d'Europa
ทุกสักการสถานในยุโรป ต้อนรับพวกเขา
ospiti una famiglia,
ในฐานะครอบครัวเดียวกัน
incominciando dalla mia diocesi di Roma.
ทั้งนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟ รังซิส ยังคงให้ความสำคัญต่อสถานการณ์การอพยพย้ายถิ่นต่อไป อันที่จริง พระองค์ได้เลื่อนการสอนคำสอนประจำสัปดาห์ออกไปในวันพุธ เพื่อไตร่ตรองอย่างตรงไปตรงมา โดยตรัสว่าการขับไล่ผู้อพยพอย่างเป็นระบบถือเป็นบาปร้ายแรง